สวัสดีจ้าอันนี้หนูมาวันเกิด หนูมางานวันเกิดยายไข วันที่สี่พฤษภาของทุกปี จะเป็นวันเกิดของยายไข วันนี้หลานๆก็มาอวยพรให้ยายไข มีพี่นุ่น พี่จินจัง พี่กวงตุ้ง พี่ลีนา กับตันแล้วก็ตัวหนูน้องแนนนี่ หนูก็มีเค้กเยอะๆเลย หนูชอบกินรสสตรอเบอรี่ที่สุด หนูอวยพรให้ยายไข สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มีความ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.